สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนเพชรเกษม บริเวณสถานีหลักสองของ MRT สายสีน้ำเงิน ใกล้ห้างเดอะมอลล์บางแค เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ กรุงเทพมหานคร ก็ได้เปิดเดินรถโดยสาร BMA บริการฟรีนะครับ เป็นเส้นทางใหม่ ทวีวัฒนา MRT หลักสอง เพื่อนำส่งผู้โดยสารเข้าสู่ระบบขนส่งทางราง และส่งเสริมให้ประชาชนเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะมากยิ่งขึ้น โดยได้ว่าจ้างบริษัท EVT ในการนำรถเมล์ไฟฟ้า EV มีทางลาดสำหรับรถเข็นวิลแชร์ มาวิ่งในเส้นทางดังกล่าว ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา จนถึง ยี่สิบนาฬิกา ก็คือ หกโมงเช้านะครับ ถึง สองทุ่ม ความถี่โดยประมาณต่อคันนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อหนึ่งคัน เนื่องจากรถเมล์ BMA Feeder เป็นเส้นทางที่กรุงเทพมหานครกำหนดขึ้นมาเอง นอกเหนือจากเส้นทางของกรมการขนส่งทางบก จึงมีการกำหนดจุดรับส่งโดยเฉพาะ ซึ่งกรุงเทพมหานครได้นำป้ายไปปักเอาไว้ เพื่อให้ผู้โดยสารได้ทราบจุดจอดรับส่ง และรถจอดเฉพาะจุดจอดที่กำหนดไว้เท่านั้น ไม่จอดรับส่งนอกป้ายนะครับ หรือว่าป้ายรถเมล์อื่นไม่จอดนะ เขาจะมีป้ายของเขานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็เพื่อป้องกันการพิพาทจากผู้เดินรถรายอื่นนะครับ ที่ไปทับเส้นทางเขา คลิปนี้ผมจะมารีวิวเส้นทางรถโดยสารบริการฟรีตั้งแต่ MRT หลักสอง ไปถนนทวีวัฒนา แล้วกลับมาที่ MRT หลักสองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นข้อมูลกับท่านที่รับชม ผมขอบอกแนวเส้นทางคร่าวๆนะครับ โดยเริ่มจาก MRT หลักสอง ทางออกหนึ่ง กับรถมุ่งหน้าขาออกของถนนเพชรเกษม จากนั้นกลับรถอีกครั้งหนึ่ง เข้าถนนทวีวัฒนา เลียบคลองทวีวัฒนานะครับ วิ่งตรงจนถึงถนนบรมราชชนนี กับรถต่างระดับพุทธมณฑล เพื่อย้อนกลับเข้าถนนทวีวัฒนาอีกครั้งหนึ่ง จนถึงทางแยก เลี้ยวขวาเข้าถนนศาลาธรรมสพ ออกจากถนนพุทธมณฑลสายสาม เข้าถนนอุทยาน แล้ววกกลับเข้าถนนพุทธมณฑลสายสามอีกครั้ง วิ่งตรงจนถึงถนนเพชรเกษม ย้อนกลับมาที่ MRT หลักสอง เหมือนเดิม แล้วก็วนไปนะครับ เป็นแบบนี้นะ ก็อยู่บนถนนเพชรเกษมนะครับ พอข้ามคลองทวีวัฒนามานะก็มากลับรถนะครับมาอยู่ในด้านฝั่งขาเข้า เพื่อจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนทวีวัฒนา ก็เลียบคลองทวีวัฒนาไปนะครับตอนนี้ก็วิ่งตรงยาวเลยนะ จากป้าย MRT นะครับ ถนนเพชรเกษมนะก็ไม่จอดรับส่งตรงไหนเลยนะครับวิ่งเข้ามาที่ถนนทวีวัฒนา วิ่งตรงยาวแล้วก็ไปจอดป้ายที่สองก็คือ ป้ายตลาดเวิลด์มาร์เก็ต ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดเวิลด์มาร์เก็ตแล้วนะครับเนื่องจากไปต่อไม่ได้ รถโดยสาร BMA บอกผมว่า เขาจะต้องไปชาร์จไฟนะครับ ก็นั่งรออยู่สักพักหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีคันที่สองก็มา ก็ปรากฏว่าขอไปชาร์จไฟอีกครั้งหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับสองครั้งนะชาร์จไฟสองครั้งผ่านไปแล้ว ตายแล้วมันเริ่มมืดแล้ว ผม จะกลับบ้านมืดแน่เลยนะไม่เป็นไรนะครับก็จะอดทนนะทำคลิปเพื่อมาฝากท่านผู้ชมให้ได้นะครับ ก็ยืนรอนะครับมีท่านผู้โดยสารยืนรอแถว ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเนี่ยนะก็บ่นๆว่าทำไม ชาร์จไฟสองคันแล้วนะครับสองคันแล้วที่ผ่านมาก็ไปชาร์จไฟชาร์จไฟตลอดเลยเดี๋ยวรออีกคันที่สามถ้าไม่มาก็จะนั่งแท็กซี่กลับบ้านนะครับ ผมก็บอกเดี๋ยวมาแล้วอีกคันหนึ่ง ก็ปรากฏว่าคันที่สามนะครับได้มานะก็เลยขึ้นคันที่สามนะครับที่หน้าเวิลด์มาร์เก็ตต่อไปนะ พนักงานขับรถบอกว่าเขาจะขับไปถึง MRT เลยนะครับก็โล่งใจนะตอนนี้ผมก็ นั่งรถ BMA นะครับออกมาจาก World Market นะ ต่อจากตลาด World Market นะครับ ก็ตามเส้นทางถนนทวีวัฒนา ตลาดต่อไปก็คือตลาดธนบุรีหรือว่าสนามหลวงสอง ก็มาขึ้นได้นะครับขึ้นลงได้นะตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับ ก็วิ่งต่อไปก็เป็นโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ จอดนะครับรับส่งนะโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ ป้ายต่อไป ก็จะอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ก็ยังวิ่งต่อไปนะครับบนถนนทวีวัฒนา ก็ไปจอดป้ายรับส่งใต้สะพานถนนอุทยาน หลังจากนั้นเมื่อถึงแยกถนนบรมราชชนนีก็เลี้ยวซ้ายเพื่อไปกลับรถนะครับ แต่ก่อนจะกลับรถก็ไปจอดตลาดพุทธ ผ่านตลาดพุทธนะครับ ก็กลับรถนะ บริเวณต่างระดับพุทธมณฑลนะครับเลี้ยวกลับมาอีกฝั่งหนึ่งของถนนบรมราชชนนี ก็จอดฝั่งตรงข้ามตลาดพุทธมีป้ายนะครับ ฝั่งตรงข้ามตลาดพุทธ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายกับถนนทวีวัฒนาเหมือนเดิมนะครับ วิ่งเลียบคลองไปเรื่อยๆ จนถึงทางแยกนะครับเลี้ยวขวาเข้าถนนศาลาธรรมศพ ก็มีป้ายรับส่งนะครับที่วัดปุระนาวาส ถัดมา ก็เป็นคาเฟ่อเมซอน ศาลาธรรมศพซอยสามสิบสาม หลังจากนั้นก็ไปเข้าถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสาม ก็จะไปจอดแยกบรมสายสาม แถวเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับปิ่นเกล้านครชัยศรี ถัดมาก็เป็นป้ายโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศธนบุรี แล้วก็เป็นโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าถนนอุทยาน ผ่านสำนักงานเขตทวีวัฒนา เข้าซอยพุทธมณฑลสายสามซอยสิบเจ็ด ป้ายศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบเจ็ด แล้วก็ป้ายโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา หลังจากนั้นนะครับก็กลับเข้ามาที่ถนนพุทธมณฑลสายสามนะ จอดป้ายรับส่งนะครับวัดโกมุตพุทธรังสี ป้ายโรงเรียนกสินธรอะคาเดมี่ งานก่อสร้างตรงนี้นะครับก็เป็นงานก่อสร้างส่วนต่อขยาย ถนนพลานกพุทธมณฑลสายสี่ตรงนี้เป็นช่วงจาก ถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับเชื่อมกับถนนพุทธมณฑลสายสามยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ ก็จะต่อไปถึงนครปฐมเลยนะ ตอนนี้มาถึงสายสามนะครับต่อไปก็จะต่อจากสายสามไปถึงสายสี่ ต้องขออภัยนะครับที่มาถ่ายในเวลามืดค่ำนะ เนื่องจากว่า ผมไม่ได้เดินทางมากับรถนะครับถึงสองคันด้วยกันนะที่เขาชาร์จไฟนะครับติดกันเลยสองคันกว่าจะได้ก็เป็นคันที่สามก็จึงทำให้ฟ้ามืด แต่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับคนที่อยู่ละแวกนี้นะถ้าจะมาใช้รถ BMA นะครับสายทวีวัฒนาเพราะว่าจะคุ้นเคยกับป้ายต่างๆบริเวณนี้อยู่แล้ว ก็ดูตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับน่าจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะสำหรับเส้นทาง สาย MRT หลักสองทวีวัฒนา ก็วิ่งตรงยาวนะครับ ตามถนนพุทธมณฑลสายสามนะจนไปถึงถนนเพชรเกษมนะครับเลี้ยวซ้าย เข้าถนนเพชรเกษม จอดป้ายรับส่งที่บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ หลังจากนั้นก็ข้ามคลองทวีวัฒนา วิ่งไปส่งผู้โดยสารนะครับที่ MRT หลักสองทางออกหนึ่งเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ผมขึ้นมาตอนแรกแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็น MRT หลักสองนะครับทางออกหนึ่ง ท่านผู้ชมนะครับสามารถเช็คตำแหน่งรถได้นะเส้นทางจุดจอดนะครับจากแอปเวียบัสแล้วก็กดเลือก BMA Feeder นะครับที่มีตัวหนังสือเวียบัสด้านบนที่มีโลโก้เวียบัสนะ ก็กดเลือกเป็น BMA Feeder สำหรับปัญหาที่เจอจากการทดสอบ ก็เป็นรถที่วิ่งระยะไกลพอสมควรนะครับ ก็จึงทำให้รถต้องเติมไฟนะครับชาร์จไฟ บางทีโบกเรียกนะครับก็บอกไปชาร์จไฟก่อน ผมก็เจอไปสองคัน ก็คงต้องหาวิธีแก้ไขกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนนะ ทำให้ผู้โดยสารนะครับรอนาน ก็มาใช้บริการกันนะครับ MRT หลักสอง สนามหลวงสองนะครับเขตทวีวัฒนา ศาลาธรรมสพ หรือว่าพุทธมณฑลสายสามนะครับก็มาใช้บริการกันได้ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ